ก่อนจะรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเพจและ Channel จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ และถ้าใครชอบใครถูกใจคลิป อยากจะสนับสนุนเบิ้มเพิ่มเติม สามารถสนับสนุนได้โดยการสมัครสมาชิกช่อง หรือ donate เพื่อเป็นค่าอาหารน้องวินเทอร์ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเบิ้มด้วยค่ะ อยากจะเติมเกมมือถือที่ทั้งถูกและปลอดภัยกันไหมคะ วันนี้นุงเบิ้มมีร้านรับเติมเกมมานำเสนอ เรือจีโร่โมบายเกมท็อปอัพ รับเติมเกมมือถือราคาถูก สะดวก รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย 100% No Refund แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะหนีไปเล่นเกมไหนเรือจีโร่จะตามไปเติมให้ทุกเกม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ จะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมกันทุกคนเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งเบิ้มเกมเหม่อนะคะ เราอยู่กันที่เกม Ragnarok X Next Generation เช่นเคยค่ะ แล้วพบกันทุกๆต้นเดือนนะคะ กับคลิปปฏิทินกิจกรรมสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็คือเดือนสิงหาคมแสนหวานค่ะ หวานแค่ไหนมาดูไปด้วยกันเลยนะคะ เปิดมาที่ตัว Kingdom Pass ก่อนค่ะ เป็น Kingdom Pass ที่สวยที่สุดที่เคยมีมาอีกหนึ่งอันเลยนะคะ หวานจริงอะไรจริงค่ะ ทั้งชุดทั้งสัตว์ขี่เลยและมาที่กิจกรรมแรกค่ะวันที่ 15 นะคะ อีเวนต์วิ่งแข่ง speedrun ค่ะ เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยค่ะ ตัวเดียวกับไต้หวัน มีสนามนะคะให้เราวิ่งแข่งกิจเดียวกันกับรอบของชุดแพนด้าแดงนะคะ ซึ่งรอบนี้ของเราเนี่ยจะมาเป็นสัตว์ขี่หมูซิ่งนะคะ แล้วก็ชุดก็จะเป็นชุดนี้ quest นะคะก็มี quest เติมเงินให้มาด้วยค่ะ เผื่อใครสงสัยเนาะ ถัดมานะคะวันที่ 25 เป็น GVG ข้ามเซิร์ฟค่ะ และวันที่ 26 นะคะ ก็เป็นสงครามมหาเทพซีซั่น7ค่ะ WOC ซีซั่น7ของเรานั่นเอง หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีคำถามว่าทำไมสงครามมหาเทพมาไวมาอีกแล้วนะคะ สงครามมหาเทพซีซั่น5เนี่ยจัดไปเมื่อตอนเดือนธันวาคมปีที่แล้วใช่ไหมคะ ส่วนสงครามมหาเทพซีซั่น6ที่ผ่านมาเนี่ยจัดการแข่งขันไปเมื่อวันที่ 9 ถึงวันที่ 31 เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ ต้องบอกว่าซีซั่น6เนี่ยแหละค่ะ เป็นซีซั่นที่จัด late นะคะ ไม่ตรงตามตารางซีซั่นค่ะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ มันจะต้องจัดตอนเดือนเมษายนเนาะ พอซีซั่นที่ 7 นะคะ จัดตามตารางซีซั่นเนี่ย มันก็เลยห่างจากซีซั่น6แค่นิดเดียวค่ะ loop ของกิจกรรมตารางของซีซั่นนะคะ จะมีดังนี้ค่ะ เดือนที่ 1 นะคะ เป็นช่วงคาบเกี่ยวการแข่งขันสงครามมหาเทพรอบชิงแชมป์นะคะ แล้วก็ช่วงพักซีซั่นนะคะ เดือนที่ 2 นะคะ จะเป็นการเริ่มต้นซีซั่นค่ะ เดือนที่ 3 นะคะ KVM ข้ามเซิร์ฟค่ะ เดือนที่ 4 สงครามมหาเทพค่ะ ซีซั่นหนึ่งนะคะก็จะมี 4 เดือนนะคะ ปีหนึ่งมี 3 ซีซั่นนะคะ เท่ากับว่าปีหนึ่งนะคะก็จะมีการจัดแข่งขันสงครามมหาเทพทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ วันที่ 26 เปิดตัวบททดสอบแดนมายาค่ะ ก็คือ dungeon แดนมายา Lost Well ตัวนี้เลย เดี๋ยวเบิ้มนะคะจะรีบไกด์วิธีการลง dungeon แดนมายา Lost Well ให้แบบด่วนที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ เบื้องต้นนะคะ dungeon เนี่ยจะมีทั้งชุดสวมใส่นะคะ ชุดแฟชั่นนะคะ การ์ดค่ะ เหมือนกับตัว dungeon ไดมายาอื่นๆที่ผ่านมาเลย แต่สิ่งที่พิเศษต่างจาก dungeon ไดมายาอื่นๆ นั่นก็คือ ประดับและ talisman ประจำ dungeon ค่ะ ประดับนะคะจะมีทั้งหมด 4 แบบด้วยกันค่ะ เป็นประดับ INT ประดับ Strength ประดับ AGI และประดับ DEX ค่ะ base status พื้นฐานนะคะจะอยู่ที่ 20 หน่วยค่ะ ส่วน talisman นะคะเป็น talisman วิทค่ะ ซึ่งก็จะเป็นครั้งแรกของ talisman ทองเลยนะคะ ที่มี talisman วิทเนาะ status พื้นฐานนะคะจะอยู่ที่ 40 หน่วยค่ะ ซึ่งประดับเนี่ยนะคะเมื่อใส่ 2 ชิ้นคู่กับ talisman วิทเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์พิเศษให้ด้วยค่ะ ส่วนชุดนะคะก็จะมี status ดังนี้ค่ะ และการ์ดนะคะก็จะมีทั้งการ์ดฟ้าแล้วก็การ์ดทองเลยค่ะ ในส่วนของการ์ดทองเนี่ยจะมีทั้งการ์ดทอง Day แล้วก็ Night นะคะ สวมใส่คู่กันนะคะ ก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษให้ด้วย ส่วนการ์ดฟ้านะคะมีทั้ง Elite Apocalypse นะคะ แล้วก็ Elite Arcdam ทั้ง Day และ Night เลยค่ะ ซึ่งตอนที่เข้ามาเซิร์ฟเวอร์ SEA แล้วเนี่ยอาจจะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะ แต่ว่าเบิ้มขออนุญาตเรียกชื่อที่แปลจากตัวไต้หวันมาเนาะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปปฏิทินกิจกรรมเดือนสิงหาคมแสนหวานค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย